เอาละครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมแน็กคงกันแล้ว วันนี้เราจะโปรโมทช่องนี้นะโปรโมทเซิร์ฟไม่ใช่หรอไม่ใช่ช่องเอ้ยเชี่ยเออ ช่องที่คุณอาจจะไม่อาจจะรู้จักดีเกี่ยวกับช่องคนนี้นะ ใช่เปล่าวะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะช่องของพี่เขาอะ ซับเยอะกว่ากูอีก แต่ว่า แต่ว่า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  อยู่ในเซิร์ฟนี้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจดูเซิร์ฟกันนะอือหือดูเซิร์ฟสวยไหมครับ ชื่อพี่ของพี่อะไรไม่รู้อะพี่ของพี่ เดี๋ยวนะครับลองไปเล่นดูฮะ fuck you เซิร์ฟ เซิร์ฟเนี่ย โอเคครับกดเซิร์ฟอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เซิร์ฟสวยนะเซิร์ฟสวยเซิร์ฟสวย เอเนจี โอเคนะไปต่อเลยนะ ทำไมตัวยังไม่มีไอ้แค่วะ เป็นโชว์นิ้วกลางใส่เราอะ โอเค ห้าสิบคน สักสิ่งจริงฉันจะตั้ง ตัวแทนไม่ว่ามันจะเป็นใครเราขอค่าให้หมด เหลือแค่กากว่าฉันก็ต้องรู้แล มันดีก็ขึ้นมึงเป็นผู้หญิงสเป๋าเล่นแรงเล่นแรงมึงผู้หญิงเล่นแรงครับเออเออเออผู้หญิงเล่นแรงเหรอเออไม่อยากทำผู้หญิงแล้วนะแต่แกมันกากอะเพื่อน แกแพ้ฉันละ มันโกงมัน มันกวนตีน น่ากินอยากกินดิเฮ้ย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  เชี่ยเด็กโคตรเด็กโคตรเด็กโคตรเฮ้ยไม่ใช่เด็กละ นี่มันผี ผีอะผีผีผีหลอกลูก ถ้ากูตายจบชีวิตเลยเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะแล้วเขาอยู่นี่เหรอเฮ้ย มันก็ไม่จบถ้าแกกินถ้าแกกินมันก็ไม่จบ มันก็ไม่จบมันก็ไม่จบมันก็ไม่จบเรื่องแค่นี้มันก็ไม่มีวันจบหรอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เชี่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 ยแดกแดกก่อน แดกไว้ก่อน เด็กเขาปวดปวดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกวนตีนกวนตีนนะลูกอ้าวใครนะ แห่ตัวนะโอ้โห แค่นี้เราก็ชนะได้นะมันกระจอก หาเรื่องผิด หาเรื่องคนผิดแล้วอุ้ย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 ขึ้นมาได้ด้วย กระจอกอ่ะ มันจะฆ่าผมหรือไม่ ก็จืดแล้วคนนึง ตอนนี้ลุงอยู่ในฝังฝังมันวิ่งครับมันวิ่งครับเลือดสิบสี่ สิบสี่สิบเอ็ดสิบแปดสิบหกเจ็ด ห้ารอบห้าห้าห้าได้ของห้า เอาเครื่องค้างเครื่องค้าง อุ้ยเฉียอุ้ยเฉียอุ้ยเฉีย อุ้ยเฉียอุ้ยเฉียอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายอุ้ยตายไปกรีดอุ้ยตายอุ้ยตายอุ้ยอุ้ยตายได้ข่าวว่าตาย แม่งมา มากลัวเซิร์ฟเนี้ยนะอยู่แล้วเพิ่งเล่นครั้งแรกด้วยเซิร์ฟเนี้ย แล้วขอสู้กันเองโอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยลุงคนเดียวเลย อืออือเอ้าเอ้าไอ้เหี้ย ตายครั้งแรก ชีวิตนี้ อืมฮึฮึ ฮึฮึ ตั้งโหวต ไปทัวร์เซิร์ฟเซิร์ฟอื่นกัน อ๋อสุ่มก่อนแป๊บ คือ ไม้กระทาได้ค่ะเป็นไม้กระทา ทำอะไรได้บ้างวะ อ้าวทำอะไรไม่ได้ ตีดูก่อนตีดูก่อน อ๋อ what the fuck เอาก็แค่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่แค่นี้ไม่แค่นี้ทับโอ้บีบี ว่าชุบไปดูทัวร์เซิร์ฟอีทับเลย อีทับ เซิร์ฟนี้ปิดเล่นอยู่สองคน ทำไมเซิร์ฟมันคุยๆวะ ไม่ค่อยมีใครเล่นเลยไป ไปนี่ก่อน เดี๋ยวอ่านก่อน เนี่ยเจอละ เอานี้หว่าเอานี้หว่า T A A U A U A U T O อ้าวลืมทับอือหือเกือบลืมทับกดเข้าไปนี่ก็จบ เออแม่ บ้านใครครับ อืม ชื่อเรานี่เท่เลยถูกไม่ได้ ก็มันก็ไม่กว้างกว่าอันเก่ากัน หลังแรกครับมันสร้างอะไรกันวะ เชีย เชีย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  ชาตินี้ก็ไม่ถึง โอเค หมดแล้วนะครับ ที่เหลือก็ไปดูกันเองนะ ก็แค่นี้ขอลาไปก่อนนะ อย่างแรกคือ ขอตัดต่อตอนที่ผมทำเสร็จแล้วกัน เอาละครับเสร็จแล้ว อือหือสวยมาก ทำแทบตายนะ เดี๋ยวมาบังอะไรเนี่ย What the fuck ว้าวหุ่นขยับ อย่างแรกเราต้องใช้นี่ขยับ แต่เราไม่มีหุ่น หุ่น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  หุ่นมาจากไหนล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ที่ช่องเรา อันนี้ผมให้เขามาอยู่ด้วยนะครับ โอเค ก็แค่นี้ขอแล้วก่อนอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อแรงใจให้ผมทำคลิปใหม่ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ บายทุกคน